เอา สวัสดีครับ วันนี้ก็พบเจอกันเช่นเคยนะครับ ในทุกๆวันนะ ก็พยายามจะมาทำคลิปนะ ทำคลิปลงไว้ให้ทุกท่านได้ดูนะ ว่าผมมีพระอะไรหรือว่าไปเช่าพระอะไรมาได้บ้างนะ ก็พยายามที่จะมาลงไว้นะ เพื่อเพื่อนๆจะได้มีโอกาสได้เห็นพระนะ ที่ผมไปเช่านะ ก็ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวก่อนนะ ผมชื่อพี่น้อยนะ ถ้าฉายาในวงการพระก็จะเป็นพี่น้อยวัตถุมงคลไทยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ 27 เนาะ กุมภา 2568 นะ วันพฤหัสนะ เดี๋ยววันนี้เป็นพระที่ผมเช่าออนไลน์เนาะ เช่าทางออนไลน์ มันก็เป็นความโชคดีเนาะ ความโชคดีที่ยุคสมัยนี้เขามีการซื้อขายพระเครื่องนะ แบบออนไลน์นะ แต่ว่ามันก็ต้องใช้ความชำนาญหน่อยนะเพื่อนๆ บางองค์ดูยากเราก็ปล่อยผ่านนะ บางองค์ถูกใจ อาศัยความถูกใจก็มีนะ ผมจะบอกให้ การซื้อขายพระเนี่ย บางทีเราใช้ความจำเนาะ มีความจำคือเป็นภาพอะ ภาพจำว่าพระ ยกตัวอย่างพระผงนะ พระผง เรามีภาพจำในหัวนะ ก็คือการที่ได้เห็นพระเยอะๆเนี่ย เราจะได้เห็นความเก่านะ ใช้ความเก่าเป็นหลักนะ แล้วพิมพ์ก็เป็นพระผงนะ บางทีเรายึดตำหนิพิมพ์มันก็ไม่ตายตัวนะ ใช้ความเก่าเป็นหลักนะ พิมพ์เป็นรองสำหรับผมนะ สำหรับผมนะครับ ท่านอื่นไม่รู้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน วันนี้ก็มีประมาณสามกล่อง สามกล่อง เดี๋ยวขอกลับกล้องก่อนนะ ก่อนจะไปดูพระนี่ผมฝากเพื่อนๆที่เข้ามาดูกดติดตามให้ผมด้วยนะ เพราะว่ายอดผู้ติดตามก็ยังน้อยเนาะ ฝากกดติดตามให้ด้วย เราจะไปดูพระกัน แกะกล่องออกมาแล้วนะ เมื่อกี้ก็ถ่ายไม่ทันตอนกรีดกล่องนะ ตัดกล่องผมให้ดูไม่ได้นะ เพราะว่ามันมีตัวเลขนะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหากับทาง ตต. นะครับ อันนี้ก็เป็นปิดตาจุ่มรักนะ เป็นห้าเสือเมืองชลนะ ดูข้างหลังไหม นี่ เห็นอย่างนี้ก็ โอ้โหแล้ว ส่องดูไหม อยากส่องไหมครับ โอ้โห นี่เพื่อนๆ เห็นไหม ดู ดู เนื้อยังกับพระแก้ววัดเครือวัลย์ นี่ เขาสร้างก่อนนะ เขาสร้างเสร็จก่อน เขาถึงเอามาจุ่มรัก เนี่ย เพื่อรักษาเนื้อพระอะนะ ดูความเก่าเอา เนี่ย รักก็เริ่มหลุดล่อนไป นี่นะ ที่ได้มาก็มีหนึ่งองค์เนี่ย เป็นปิดตาผ้าเสือ แกะสองกล่องแล้วนะ พอดีให้ดูไม่ได้อ่ะ ก็เนี่ยองค์หนึ่ง องค์เนี้ยมาจากทางเชียงใหม่ เป็นลีลา เป็นพระลีลา กู่วัดพระศรี ดูมีปิดทองด้วยนะ องค์เนี้ย ปิดทองเดิมอ่ะ เห็นไหม ไขเขาคลุมไปหมดละ เล่นเนื้อตะกั่วอย่างเงี้ย ให้ดูไข บางคนเขาสอนอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองส่องให้ดูว่า เห็นไหม ออกเหมือนสีนมนมอ่ะ ตามพื้นผิว ให้สังเกตดูนะ ไขบางทีเขาคลุมทอง เห็นไหม ทองที่ปิดอ่ะ โอ้ อย่างเงี้ยคนเล่นพระกู่พระเก่านี่สบายใจได้ ดูความเก่า อลังการงานสร้าง เดี๋ยวนี้พระกู่นี่คนก็อาจจะไม่ค่อยนิยมมากในการแขวนนะ แต่ผมชอบนะครับ ผมชอบ อ่ะ ไปดูอีกองค์หนึ่ง อีกองค์หนึ่งที่ได้จากเชียงใหม่ ก็เป็นนางกวักหลวงพ่อจงนะ เนี่ย ด้านหลังจะเป็นหลังลายผ้า เห็นไหม ลายผ้าถี่ๆ นะ ก็จะไขก็ยังไม่เหมือนพระกู่หรอก เพราะว่าเขาเก่ายังไม่ถึงขั้นนั้น เก่ายังไม่ถึงขั้นพระกู่นะ ยังเป็นยุคเกจิ ก่อนปี 2500 อะไรเงี้ย ดูเอา เราก็ดูพิมพ์ ดูพิมพ์ ดูความเก่านะ ใครอยากเล่นพระไอ้นี่เป็นนะ ท่านลองประเภทตะกั่วเป็น ท่านลองไปหาซื้อพระแบบนี้มา พระแบบนี้มาดูเป็นองค์ครูนะ อันนี้ก็เก่ามากแล้วนะ เก่ามากจริงๆ นะ เนี่ย ท่านดูพระองค์นี้เป็นน่ะ จำพระองค์นี้ได้เป็นครูอะ เจอเนื้อตะกั่วเก่าขนาดเนี้ย ท่านซื้อได้ ซื้อได้เลย ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนนะ เจอพิมพ์แพงท่านก็ขายแพง แค่นั้นเองนะ ส่วนถ้าเกิดว่าจะเอาเป็นยุคเกจิก็เอาสัก 25 ศตวรรษก็ได้ ที่เป็นเนื้อตะกั่วมาเป็นครูก็ได้นะ นี่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยผมไม่รู้ที่ แต่เมื่อผมมีพระองค์นี้ ผมใช้เทียบเนาะ ดูนะ จะให้ดูว่าเนี่ย ความเก่าองค์เนี้ย องค์นี้ยังเก่ากว่านี่อีกนะ เห็นไหม เก่ากว่า เก่ากว่า ท่านดูสีของทองนะ ทองก็อยู่ในเฉดเนี่ย เห็นไหม ทองวาวๆ เห็นไหม ดูไกลๆ อ่ะ ทองก็สามารถดูความแท้ในองค์พระได้ เห็นไหม สามองค์เขามีทองกันหมดเลย โอเคนะ ท่านลองไปหาแบบนี้มาดูนะครับ อ่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน กลัวคลิปจะยาวเกินไปนะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันพรุ่งนี้นะ สวัสดีครับ